จะไปเข้าป่าไม้ป่าใหญ่ดงหนาไปอาราธนาเอาสองเอาสองกษัตริย์อันมีพระเวสสันดรและนางมัทรีกลับนิวัตเข้าสู่พระนครไปถึงละเปิ้นหันกันนะพ่อกับลูกแม่กับลูกเปิ้นได้หันกันสยบลงสยบอ่าเป็นลมตายวับก้นเต่าหมดลึกถึงเสนาอมาตย์ตายเหี้ยตายหายเวลานั้นโบกขรพัดฝนโบกขรพัดเป็นฝนสีแดงตกลงมาตกใส่คนที่มีศีลมีธรรมแล้วก็ฟื้นขึ้นมาหมดคนที่มีศีลมีธรรมโกงบ้านโกงเมืองตายตายลวดตายลวดคนที่มีศีลมีธรรมก็ฟื้นคืนมาหมดก็ถามสารทุกข์สุขดีอันนี้เป็นเรื่องราวของพระเวสสันดรกำนั้นก็กลับนิวัตเข้าสู่พระนครปิ๊กไปเสวยบ้านเสวยเมืองเหมือนเก่าเหมือนเดิมเพราะนั้นสามสี่กันนี้จะรวบรัดตัดความฮือเป็นแบบแลของตังภาคกลางแล้วก็จะได้โปรยฝนหาแก้วเป็นการเซตจากการแสดงพระธรรมเทศนาเป็นแบบย่อๆเป็นเล่าเรื่องบ่ได้กินหม้อเด้อบ่ได้กินหม้อแต่ถ้าเขาเอามาเป็นวันค่ำก็คงจะบ่ไหวขนาดบ่วันค่ำนะอันนี้ยังไม่ได้แวะไหนนะนี่นะบ่ได้แวะเป็นแต่เป็นว่านะอ่ายังได้เกือบสามชั่วโมงบ่ได้นี่เท่าใดล่ะเขาเตะบ่ายโมงเนาะเขาเตะบ่ายโมงประเดี๋ยวก็จะสี่โมงละได้สามชั่วโมงก็ลงยังยืนยัดต่อสู้อยู่นะอีแม่เขาก็ยังมันหนีไปไหนขอโมทนาสาธุแท้ๆนักเรียนเขาก็ผู้ดีแท้ๆครูบาอาจารย์เพิ่นสอนว่าลูกมันหนีไปไหนอันนั้นจะขอรวบรัดตัดใจความเน้อไปมีฝนหาแก้วก็เตรียมไว้เน้อมหาชาติชาดกจบเรื่องหนึ่งตอนก็โยมจะฟังก่อนในตอนต่อไปเมื่อนางมัดสีเงยเงยเมื่อนางมัดสีได้กลับนะจากป่าไม่เห็นลูกยาท่านทรงห่วงใยพระเวทไม่ลองพูดบอกความจริงนะว่าลูกชายหญิงสองเราก็ไม่หายพี่ยกให้กราบมัดสีไม่ต้องตามไปขอน้องสามไว้อนุโมทนาฝ่ายอินองค์ท่านทรงแจ้งเหตุกลัวจะเกิดอาเพศในภายภาคหน้าแปลงกายล มาขอองค์ พระชายาเวสสันตรา ก็ทรงยินยอมไฟเท้า ชราลพาสองกุมารผ่านทันทสถานของทูลกระหม่อม ทหารทั่วกรุง วิ่งมากูร้อมจับไอ้เท้า หลังงอมเลยไปไปพบเจ้ากรุงสัญชัยเท้าไทยสอบถามตามความก็ทวนทีนอจึงเบิกเงินนี้เอามาถอนไทยเอาชาลีกันหากลับมา เป็นไทยแล้วจัดงานใหญ่ให้ไอ้เท้า ชราเอาเงินมากองเบาคองมาแจกชูชกกินแหลกท้องแตกดังว่าทั้งเงินและทองพี่น้องไม่มาองค์พระราชาจึงยึดเข้านวังใน แล้วจัด แล้วจัดนะขบวนไปรับพระเวสสันดรทั้งสองบังอ่อนกันหานิสัยเอาชาลีกันหากลับมาเป็นไทย แล้วจัดงานใหญ่ให้ไอ้เท้า ชราเวสสันตรา มหาทานธรรมเพียรพยายามนำมันธรรมกุศลทั้งหมดสิ่งชาติเบื้องบาทอยู่บนนะกำเนิดอีกคนคือองค์พระ สัมมาเทศจบครบสิบสามกัน บรรดาโยมฉันรับพรก่อนนะ ให้มั่งให้มีร่ำรวยเงินตรามีสติปัญญาวัดวันนา กัน ทีนี้จะสรุปธรรมผูกนี้กันนี้เรื่องของพระเวสสันดรนางมัทรีจารีกัณหา พระนางอมิตกาเมื่อได้ตายจากโลกมนุษย์เมืองคนแล้ว แห่งภพหนึ่งจากหนึ่งก็ได้ลงมาเกิ ได้มาเกิดได้มาเกิดยังเมืองมนุษย์ นะได้มาเป็นพระนาง อ่า เดี๋ยวก่อนเนอะจำมาได้ อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวท่านนึกได้ก็จะบอกอ่าปู่พราหมณ์ชูชกนี่เมื่อตายแล้วกลับชาติเกิดมาเป็นพระเทวทัตมารของพระพุทธเจ้านางอมิตตาตายแล้วกลับชาติเกิดมาเป็นพระนางจินจามานวิกา มารของพระพุทธเจ้าจารีตั้งสัจจะอธิษฐานว่าขอเมื่อได้เกิดร่วมชาติเป็นลูกของพระเวสสันดรชาตินี้เลยได้เกิดมาเป็นพระราหุลกุมารกันหาก็ขอเกิดเป็นลูกของพระเวสสันดรชาตินี้เลยได้เกิดมาเป็นพระนางอุบลวรรณาเถรีภายหลังพระนางอุบลวรรณาภายหลังได้ออกบวช ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ชื่อว่าพระนางอุบลวรรณาเถรีภิกษุณี พญาสลีสนใจได้มาเป็นพระเจ้าศรีสุโธทนราชบิดา พระนางผุสดีได้เกิดมาเป็นพระนางสิริมหามายา นี่แล้วก็ นางมัททีได้เกิดมาเป็นพระนางยโสธาราพิมพาแม่ของพระราหุล พญาเวสสันดรหรือว่าเวสสันตระ เมื่อพระชนมายุได้หนึ่งร้อยสามปีก็ได้สิ้นพระชนได้ขึ้นไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดุสิตแล้วได้ลงมาเกิดยังโลกมนุษย์ได้มาบำเพ็ญศีลทานภาวนาได้ชื่อว่าเจ้าชายสิทธัตถะราชกุมาร เมื่อ มาเมื่อพระองค์ทรงหันภาพเทวทูตตั้งห้าแล้ว ก็เลยได้หนีออกทรงผนวดบวช บำเพ็ญศีลทานภาวนาปฏิบัติธรรมนั่งกรรมฐาน บำเพ็ญทุกขกิริยาได้ถึงหกปี เมื่อบำเพ็ญทุกขกิริยาตัดวันเดือนแปดเพ็ญเวลานั้นเวลาใกล้แจ้งไก่ป่าไก่อย่างขันเซี่ยวเศร้าเซี่ยวเศร้าพระองค์ก็สำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อหมู่เฮาหมู่ท่านทั้งหลายได้เจริญรอยตามในการ ได้เจริญรอยตามปฏิบัติธรรมตามธรรมะคำสอนจนมาจนถึงปัจจุบันนี้เพราะนั้นรวบรวมรวบรวมเรียบเรียงได้ญาติโยมทั้งหลายได้อย่างพ้องจากการฟังธรรมกลุ่มนี้กันนี้ก็ได้หลายๆอย่างโดยเฉพาะความเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยคนถึงฮ้องว่าธรรมมหาชาติมหาชาติแปลว่าชาติอันยิ่งใหญ่เพราะมันรวมหมดอยู่ในอยู่ในชาติชาตินี้เนี่ยในมหาชาตินี้และหมู่อื่นเราเขายังบอกฮ้องว่ามหาชาติเพราะอันนั้นเป็นการบำเพ็ญอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าเป็น ตอนเกิดเป็นพระสุทนก็บำเพ็ญอย่างนั้น เกิดมาเป็นพระสุวรรณสังก็บำเพ็ญอย่างนั้นแต่มหาชาตินี้รวมหมดหนึ่งได้ฮือตานนะได้ฮือตานจ้างมาว่าควายเสียสละ ศีลก็ได้บำเพ็ญศีลตานอยู่ในป่าไม้หิมพานต์จำศีลภาวนาได้เสียสละหมดทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะสถาบันครอบครัวธรรมผูกนี้สอนจิตสอนใจเรื่องสถาบันครอบครัวอย่างดีเยี่ยม เป็นพ่อเป็นแม่ควรที่จะพิจารณาเห็นก่อนจะไปเชื่อกรรมกรรมเข้าหูแล้วก็ถูออกปากจนยะเฮือลูกของตัวเก่าได้หนีไปตุกไปยากอยู่ในแพะในป่าเพราะไปเชื่อคำลงกรรมคารมคมคายของคนทั้งหลายไปสนสอเนี่ยเป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องเชื่อ อ่าจะไปเชื่ออย่างล้ำเหลือก็ขอคือตั้งสติตัวเก่าดีๆจะไปหลงคารมกำปากเจ้าบ้านนี่เป็นลูกเป็นเต้าก็ได้หูถึงความฮักของคนเป็นพ่อเป็นแม่พ่อแม่ก็ไปต้วยเอาตัวเก่าปีนมาหัวมาเวียงเพราะนั้น เฮาได้อย่างของก็ลองเอาไปพินิจพิจารณาดูเนอะน้ำธรรมคำสอนนี้มันรวมอยู่ในธรรมผูกนี้กันนี้แล้วขอฝากไว้กับญาติกับโยมขอกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์โดยมีหลวงพ่อท่านพระครูสถิตธรรมภิรักษ์เจ้าคณะอำเภอชัยปราการหลวงพ่อท่านอาจารย์พระครูสุทธิวนาพิทักษ์ท่านอาจารย์พระครูวรสุตเชตที่ได้ติดต่อกับผมอาตมาภาพมาเป็นองค์เทศน์แล้วก็ขอโมทนาสาธุกับหมู่พระหมู่เณรน้องเณรหลานเณรปอจะเจริญสุขปอออกไม่ออกท่านทั้งหลายขออานิสงส์ของการได้ฟังธรรมผูกนี้กันนี้เรื่องนี้ขอฮือท่านทั้งหลายจงมีชีวิตอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครขอฮืออย่าได้ทุกข์อย่าได้ยาก เกิดสิ่งใดที่เป็นไปในทางที่ชอบ ขอฮือสิ่งนั้นจงบังเกิดมีกับญาติกับโยมสมประสงค์เหมือนกันทุกคนทุกท่านโดยเถิดเต สนาปริโยสาเนก็มีโดย ประการดังกล่าวมานี้แลนา มหาจาตังกังทิติตังขีญาอันเทศนายังมหาจาตเวสันตรจาตกอันประดับประดาไปโดยกาถา ว่าได้หนึ่งปันพระคาถา ก็บังคมสมเร็จเสด็จ สาธุ